เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ดอกไม้สวยๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ดอกไม้ข้างทางนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้โห ต่อไปเนี่ยยิ่งจะงามกว่านี้อีกนะคะ เห็นไหมคะ คือดอกไม้บางคนเขาก็เอาทิ้งน่ะ นึกออกไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เขาจะขึ้นมาสวยมากเลยเห็นไหมคะ นี่เป็นข้าง <laughs> เป็นข้างถนนเลยนะคะ ข้างริมทางเดินเห็นไหมคะ นี่คือเป็นดอกไม้ที่สวยนะคะ สวยนะคะ จะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยมาก ดอกสีม่วงเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คือคล้ายๆกับดอกไม้ที่เขาปลูกแล้ว แต่ทีนี้เขาก็ไม่เอาแล้วก็ทิ้ง แล้วมันก็เกิดตามอย่างนี้เห็นไหมคะ นี่คือเป็นสวนหญ้าที่ให้เด็กๆเล่นเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อีกหน่อยจะงามกว่านี้อีกนะคะ เห็นไหมคะ สีเขาออกสีม่วงสวยเห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นดอกไม้ธรรมชาติแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ดอกไม้ธรรมชาติแล้ว เพราะว่าไม่ได้อยู่ในบ้านคน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เป็นบรรยากาศที่ดอกไม้สวยๆ เห็นไหมคะ ดอกก็จะสวยมาก ห้อยต้องแต้งต้องแต้ง เห็นไหมคะ ความสวยของดอกไม้เนี่ย โอ้โห อ่อนช้อยนะคะ อ่อนช้อยมากเลย เห็นไหมคะ นี่คือดอกไม้ช่วงนี้นะคะ ดอกไม้เยอะๆ วิวสวยๆ ทั้งนั้น เนี่ยใครที่ชอบดอกไม้เห็นไหมคะกำลังจะบานด้วยอะไรด้วยแบบเห็นแล้วอิจฉา ชอบมากเลยดอกไม้เห็นไหมคะ ความสุขอยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะ